ขอเดชะฝ่าพระบาทพระปกเกศ ทั่วประเทศสุขร่มเย็นเพ็ญทุกที่ พระหทัยเปี่ยมวิสุทธิ์ดุจนที ทรงปราณีปวงประชามาเนาการ พระคือศูนย์รวมดวงใจไพ่ฟ้าผอง แนวคันรองลาดร่วมพักสมัครสมาน ทรงเกื้อกูลบริบูรณ์เพิ่มพูนทาน นิดเนืองนานบริสุทธิ์ ลุทธกล คราเดือดร้อนอุทกภัยทั่วไทยหมอง พระองค์ตรองการช่วยเหลือเอื้อทุกหน พระราชทรัพย์ทรงประทานด่านประดล สายพระเนตรเจตทรงยนต์ชนห่วงใย ห้าธันวามาบรรจบนบพระบาท พระทรงปราดพระโรคาพราดิสัย เชิญไตรรัตน์มิ่งมงคลดลอำไพ พระทรงชัยทีคายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดมหาวนาราม